เดินทางมาสาดความซี้ดสาดความซ่ากันต่อครับกับภารกิจซี้ดสาดตอน Singular Camping
ไม่รู้ว่าการแคมปิ้งแบบฉบับซี้ดสาดซี้ดสาดเนี่ยมันจะดำเนินไปถึงไหนแล้วเฟิร์นว่าถ้าอยากรู้ไปดูเลยค่ะ
ฮัจจาริงเกฮัจจาริงเก
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำดูตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
เพราะว่าป่านนี้ เกรียมแล้วล่ะ <laughs> ข้าวเราอ่ะพี่สิน
น้ำมันข้าวหรือฟืนครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะลาม
มันคงเป็นฟืนไปแล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวผมลองดูข้าวก่อนแล้วกันนะ
เริ่มเริ่มลามแล้วฮะ
มีตะเกียบไหม
ได้ฮะ
เพราะว่าวิธีนะนาทีนี้ต้องใช้ตะเกียบในการ
โชคดี โชคดี โชคดีฮะ
<laughs> งีบขึ้นมาแล้วแหละ
โอ
เออ
้
อ๋อ
เวลากินต้องเหยียบใช่ไหมเนี่ย
เหยียบไม่แตก
อย่าให้แตก
เหยียบไม่แตก
เออไอ้ลองเข้ามาดูข้างในลองเข้ามาดูไอ้ลองมาดูหน้าตามันลองมาดูหน้าตามันนี่นี่เอ้ยเข้ามาดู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 
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
นี่นี่เข้ามาดูเข้ามาดูเร็วเข้ามาดูเร็ว
เฮ้ยสุกเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยสุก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 
เฮ้ยเฮ้ยเข้า
เขาสวยไหม
เข้าสวยดิ
เออดูดีนะ
เฮ้ยมันก็
เออแต่ปัญหามันอยู่ว่ามัน
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
โอ้ทำไมอ่ะ
<laughs> เอาไม้นี่เขี่ย
เฮ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ
เอาถือถือนี่
อ้าวหนักหนักเลย
หนักเลย <laughs> ดำหนักเลยอ่ะ
หนัก
ดำหนักเลย
เราขับรถออกจากป่าแล้วไปซื้อมาไหมถุงละห้าบาท <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักข้าวไว้ก่อนแป๊บนึงให้ข้าวมันเย็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้มา
อ่ะหน่อไม้ละ
มาต้มไอ้หน่อไม้อยู่ไหนหน่อไม้อยู่ไหนอุ้ย
หน่อไม้ นี่
อุ้ยหั่นมาแจ๋วเลยอะ
จะดีหรือร้าย
อ่าเนี่ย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 เป็นแบบว่ามะม่วงไง
มีน้ำปลาหวานไหมฮะ
<laughs> โหมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ยังไม่ ยังไม่เข็ดกับข้าวหรอกเขาบอกนี่ จะเอาน้ำปลาหวานแล้วเหรอมีนะน้ำปลาอ๋อเดี๋ยวหนูทำน้ำปลาหวานให้
โอ้โห
หนูทำเป็นหนูทำเป็น
หน่อกินกับน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
อ่า
โอ้โห
กินให้ตายไปเอ้ยกินกันตายดีกว่าไหม
กินให้ตายไป
เออเออเออ
ในใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอ
อ่ะนี่คือขั้นตอนการทำน้ำปลาหวานนะคะพี่นัทบ่นอยากกินน้ำปลาหวานทำเอาใจเขาหน่อยชอบไงเขาจะได้รู้ว่าเรามีเสน่ห์ไปจังหวะพี่มันได้อยู่
อยากได้มะม่วงแรดเลยอะ มาน้ำเดือดละเดี๋ยวเราจะเอาหน่อมาต้มนะครับ
อ่า
โอเค
เออได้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 เอาหน่อไม้ใส่เอาเอาผ้าเปิดค่อยๆนะคะค่อยๆนะค่อยๆนะระวังมือนะเอาใส่เกลือไหนเกลืออยู่ไหนเกลือใส่เกลือทำไมคะพี่นัท
อ่า เออไม่เฟื่อน
ใส่เกลือให้มันหวานมั้งครับใส่เกลือเพื่อให้มันไม่ให้มันเฟื่อนนะ
ตั้งแต่เมื่อกี้เราจะกินหน่อกับน้ำปลาหวานแล้ว
อ๋อ นี่ไงก็ทำให้เขาเลยเนี่ยคนเดียวเลยอะ
อ่านิดนึงนิดนึง
เออ
น้ำปลาหวานนิดนึง
อ่า
อ่าคนนิดนึงอ่ะคนให้
ลำบากตอนยกเข้าอีกทีนี่แหละอ่ะมาเรียบร้อย
ปกติทำกับข้าวกันไหมคะ Singular
ก็ทำบ้างครับ
ก็ลงมือนะครับ
คือส่วนใหญ่เมนูฮิตที่ทำบ่อยที่สุดไข่เจียว
ไข่เจียว
ใช่
เฮ้ยแม่งจริงๆซินทำสปาเกตตี้
อา
อ๋อสปาเกตตี้อร่อย
อ่า
สปาเกตตี้อะไรคะสปาเกตตี้อะไร
ใช่ ซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยครับ
อ๋อสปาเกตตี้ซอสสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ
ใช่โบโลเนสอะไรเงี้ย
โทรสั่งเบอร์อะไรฮะ
อ๋อ
ไม่ไม่สั่งสิครับ
ชอบทำกับข้าวไหมชอบทำกับข้าวไหมคะ
ทำครับ ในใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธออยู่ที่ใดและเมื่อไรจะได้เจอ วันลาลาก็จะรอเธอเสมอ
ลำดาบ
เอาใหม่เอาใหม่
ลำดาบ ลำดาบ มันลำดาบปะวะเนี่ย
ลำดับ เราได้ยินกันมาว่าชื่อ Singular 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 เนี่ยทำไมถึงได้มาแบบเป็นชื่อ Singular
ปิ๊งชื่อนี้ขึ้นมาได้จากตอนที่เราเรียนป หก ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะฮะว่ามันเป็น
ค่ะ Singular plural
singular plural อะไรเงี้ย
อ๋ อ
เราก็แล้วเราก็เลยไปรื้อฟื้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำนี้มันแบบว่ามีความหมายอะไรบ้างใช่ใช่ก็ก็พบว่ามันมีความหมายที่ดีแปลว่ายอดเยี่ยมที่สุดหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่
ค่ะ อะไรยังไงอีกอ่า อื ม
แล้วเราในอัลบั้มนี้แบ่งการทำงานกันยังไงอะครับ
ซินก็จะเป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองเอ่อนัทก็จะเป็นคนดูเรื่องกีตาร์ทั้งหมด
เรื่องเรื่องดนตรีที่เข้ามาในเพลง
ใช่ก็คือคือลายกีตาร์ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์มามาช่วยดูทั้งหมดใช่
อือฮึ ภาพรวม
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงแล้วจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉันไม่เป็นไร
อ่ะ
สงสัยอย่างหนึ่งอะฮะ
ทำไมคะ
ทำไมเมื่อกี้ตอนขับรถเข้ามาเราไม่ซื้อเข้ามาข้าว
นี่ไงเราซื้อของแบบดิบๆมามาทำ
อ๋อ ได้อารมณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่เล่นด้วยความลำบาก
นี่เราก็หามากับมือเลยนะเนี่ย
ถามว่าถามว่า
นี่ไปขุดมาแล้วใช่ไหม
เปล่าตลาดสี่มุมเมือง
วันและคืน จะดีหรือร้าย ชัดเจนเพียงได้มอง
ความซี้ดจากภารกิจซี้ดสาและสองหนุ่ม Singular ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
ช่วงหน้านะคะเรายังมีเรื่องราวความซี้ดที่ขนมาสาดให้เพื่อนๆได้ร้องซี้ดซี้ดซี้ดกันอย่างเช่นเคยค่ะเพิ่นว่าต้องติดตามเลยค่ะ มองอะไร
คุณซินเวลาเราเข้าป่านะครับถ้าเราเจอเห็ดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไม่มีอะไรกินเราอยากจะกินไหมนะครับ
ครับ
จะรู้ได้ไงว่าเห็ดเนี่ยมีพิษหรือเปล่า เราต้องเอาเห็ดไปใส่ในน้ำร้อนครับ ต้มมันซะเนี่ยใส่ลงไปแต่เราก็ใส่ข้าวสารตามลงไปด้วยครับ อ่าแล้วรอสักแป๊บหนึ่งครับถ้าข้าวสารเนี่ยกลายเป็นสีดำเนี่ยแปลว่าเห็ดมันมีพิษเรากินไม่ได้ครับ
อืม
แต่เห็ดอันนี้ดูจากข้าวแล้วเป็นสีขาวเหมือนเดิมครับแปลว่าเห็ดนี้กินได้เพราะว่าเห็ดนี้นะฮะพี่ดอสซื้อจากตลาดสี่มุมเมืองมาเมื่อกี้เองครับผม
Yo, yo, yo.